สวัสดีค่ะ เซลแนนโตรถดีสาขาเครือสหพัฒน์นะคะ วันนี้มาพบกับ Isuzu Mu-X นะคะ เครื่อง สามพัน ตัวท็อปตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ยอดผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบสี่ งวดนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับสีขาวมุกนะคะ แม็กแต่ง ที สามสิบเจ็ด นะคะ แบบโค้งให้อีกหนึ่งชุดสำหรับภายในนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แอร์ดิจิตอล push start นะคะ ที่สำคัญคือไมล์น้อยนะคะ ไมล์แค่ หกหมื่น กว่ากิโลแค่นั้นเองนะคะ เบาะปรับนะคะ ฝั่งคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะมีจอในห้องผู้โดยสารให้ด้วยนะคะ เป็นรถครอบครัวที่ ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะคะ ด้านหลังนะคะน็อตเดิมสนิทนะคะ ไม่มีขยับนะคะ และที่สำคัญคือเขาสามารถปรับเบาะแบบราบสนิทได้นะคะ ภายในห้องเครื่องของเราก็เดิมสนิทนะคะน็อตไม่มีขยับเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวานะคะคานหน้านะคะ แผ่นเพจตึงๆ เรียบๆแบบนี้นะคะ เครื่อง สามพัน สำหรับคันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ เป็น Isuzu นะคะ Mu-X ปี สองพันสิบแปด เครื่อง สามพัน Navigator นะคะ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทนะคะ แปดสิบสี่ งวดออกรถ สอง บาทนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ สนใจเข้ามาหาแนนได้ที่โตรถดีสาขาเครือสหพัฒน์ค่ะ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากติดตามนะครับ เราโตรถดีผ่านช่องทางนะครับ YouTube นะครับ เป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคนะครับนะ ก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ